ศึก one on one โดนไปหนึ่งเม็ดอุ้ยโอ้โหเกือบ
วาร์ปมาโดนไปร้อยห้าสิบโดนทุกดอกเหมือนเดิม
เกือบยังไงดิว
โอ้สลับออกตกโอ้เรียบร้อย
เอ้า เอ้าโอ้โห เลือดเหลือสองกูก็บอกว่าทีมน้องใหม่ <laughs> โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเอาทีม เอส ที อี นะฮะปลอมชื่อทีมเป็น ดับเบิลยู เค หรือว่า Wolf King นั่นเองก็คือ ดับเบิลยู เค เนี่ยเคยเป็นชื่อทีมเก่าชื่อแบบชื่อเด็กในสังกัดที่ผมปั้นๆอยู่นะฮะแต่ก็เราก็เลิกทำไปนะครับผมวันนี้นะครับเรา ให้น้องๆทุกคนเลยเปลี่ยนชื่อเลยแล้วมาลงห้องซ้อมนะฮะก็คนดูอาจจะไม่รู้แต่ว่าเจ้าของห้องรู้นะฮะก็คือพี่เป๊ปเขารู้นะครับว่าเป็นเราแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยบอกไม่ได้นะบอกคือบอกได้ว่าเป็น เอส ที อี อะไรเงี้ยนะครับผมจริงๆเราก็เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนเพราะว่าอ่ะจะจะทำคอนเทนต์ด้วยอ่ะคอนเทนต์นี้ด้วยแล้วก็สองก็คืออ่ะปั่นๆต่างชาติด้วยต่างชาติเขาชอบมาดูไงเพราะล่าสุดตอนที่พี่ซ้อมอ่ะอ่าทีม อาร์ คิว เหมือนเขาเขามาแอบดูด้วยอะไรอย่างคือก็ว่าไม่ใช่ว่าปิดแผนหรืออะไรหรอกแค่อยากจะปั่นเออเปลี่ยน skill นู่นนี่นั่นให้เล่นปั่นๆให้เขาแบบงงๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้นะฮะเราอ่าเปลี่ยนชื่อทั้งทีมเลยแล้วพี่ดิวก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อหมดเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าฟอร์มจะเป็นยังไงนะครับอ่าบางคนอาจจะคนดูอาจจะมองเฮ้ยนี่ทีมใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยมา นี่ fight แรกมาแล้วครับทุกคนเจอกับทางด้านของเอาเปิดเสียงก่อน น่าจะเจอกับ Attack All Around อ่า
พูด พูดพูดปาดเข้ามาเก็บเอเอไอรินครับเก็บ
พูดพูดนี่คือสายฟ้า
นี้
พูดพูดนี่คือสายฟ้า
แล้วด้านหลังมีชาร์จมาสเตอร์อยู่ จากฟองเบียร์
วูคองนี่ดิวโอ้พี่บอกว่าชื่อทีมชื่อ
แล้วพี่หยก
วูฟคิงมันไม่ตั้งชื่อวูคอง
วาร์ปฉีกหนีไป
นักพากย์เขาก็พากย์แบบเขาเรียกอะไร
เบโรดี้ครับน็อกดาวกาโร่แปดห้าแล้วพี่หยกครับน็อกดาวไฟนอลแล้ว
งงงโอ้ไหนจะเรียกวู วูวูฟคิงหรือวูคองงงไปหมด
ลูดมาเป็นวูคองเก็บฟองเบียร์อะ น้องไอรินครับเก็บ
น้องไอรินคือน้องใหม่ที่
ด้านของเลิฟพี่หยกแล้วเรียบร้อยเลยแอคออราวจบอันดับที่เจ็ดครับเป็นทางของ
อ่าเสริมเข้ามาเป็นสำรองแทนพี่นะครับส่วนตัวพี่เนี่ยจะย้ายไปเป็นโค้ชนะใน
วู คิงครับ
กลางซีซั่นของซี
ที่ทำ ได้สี่ที่พันห้าครับน็อกดาวอาร์มคุง
ซีสปริงที่จะแข่งขึ้นแต่ว่าช่วง สามสัปดาห์แรกเนี่ยน้องจะแข่งไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ว่าน้องน้องอยู่ในทีมแล้วน้องจะแข่งไม่ได้เพราะ
เก็บไฟตัวเองอยู่แต่ไม่พร้อมนะโมตี้ครับชูกาโร่ เบโรดี้เองต้อง
ทีมงานให้เสริมได้ช่วงกลางซีซั่นเท่านั้นอ่าแต่ว่าเราเอาน้องเข้าทีมได้อยู่อ่าเอามาซ้อมเอามาอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับ
จ้องเลยส่วนหยวน วาร์ปมากลางดงเล่นกับเพื่อนก่อนโบก้อนตายไป โดนชาร์จกลับมาจากเจสเตอร์เดียวที่
อ่ามาทุกคนครับเขาวงมาแล้วนะทางด้านของ ดับเบิลยู เค เออ ไฟนอลนี่พี่เมลนะไฟนอลก็คือชื่อลูกของพี่เมลเขาอ่า
พี่แป๊บจะหลุดชื่อตลอดเลย
น้องลูกของพี่เมลชื่อไฟนอล
ไม่มันเรียกไม่ชินปากชื่อเนี้ย มันมันชื่อมันมันเรียกไม่ชินปากแต่แต่แต่พี่อะเคยเห็นแกใช้ชื่อนี้อยู่
อ่าพี่
นานมากแล้ว
เขาเขารู้จริงเขารู้จริง เออเอาวะมาเกมนี้มันต้องแชมป์นะ
เบคอนครับเก็บทางด้านของเกอร์ก๊อต
ไอ้น้อง เดี๋ยวเราจะไปดูคอมเมนต์กันจบหนึ่งเกม
เฮ้ยเค บีจีทำได้ดีนะสำหรับเกมแรกสิบเอ็ดอีลิมไปแล้ว
ว่าคนดูจะเม้นว่าอะไรบ้างนะครับทุกคน นี่มาละอาจจะไปดูเอ้ยน้องใหม่ทีมน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้คิงครับขึงเลยวูคองเก็บหยวน
ใหญ่ได้ทีม เอส ที อี
แล้วไอริสเอง
วูคองวูคองพี่ดิว
ชาร์จมา
แม่ หมด
ฟาดใส่เบคอนเรียบร้อยชัดดาว
หมดยุคอะไรนะ หมดยุค werewolf เข้าสู่ยุควูคองโอ้ยไม่ใช่
สามครับถือว่า คุ้มแล้วนะสำหรับกีตาร์ดีเจนครับ
เออ werewolf ก็กำลังมาแรงนะช่วงนี้นะ
ว่าเขามีไฟตั้งแต่ต้นเกมมาแล้วสะบักสะบอมดีกันไปดีกันมามาจบที่สาม
โอ้โหเอาหมดเอาหมดนะตอนนี้โบย่าแรกเหมือนจะมาโอ้โหสงสัยต้องใช้ชื่อนี้แหละ
วายงครับเหลือคนเดียวคนสุดท้ายแต่วูคองเอาให้ครับ double kill ของวูคองพร้อมเก็บบูย่าไป
ใช้ชื่อนี้เลยแล้วตึงเปี้ยเลย วูคอง เอ็ม วี พี อ่ะไปดูคอมเมนต์กันดีกว่าทุกคนนะอ่ะทุกคนครับมาดูคอมเมนต์กันคร่าวๆนะนี่บางคนก็ถามว่า ดับเบิลยู เค ใครอ่ะเออคนหนึ่งก็รู้เลยโอ้โห คนนี้ใครเนี่ยรู้หมดเลยไฟนอลเท่ากับเมลวูคองดิว ไม่ต้องพูดเท่ากับสายฟ้า โอ้โหรู้หมดเลยนะครับ อ่าน้องไอริสเท่ากับบาลอสเอ้ย ไม่เคยบอกใครนะไอ้นี่มั่วแล้วน้องคนนี้มั่วแล้วมั่วแล้วเออ ไม่ใช่แล้วถุงนิ้วลากหัวคมๆมาแล้วนะครับทุกคนมีน้องๆถามกันเข้ามาเยอะมากทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็สามารถหารายได้เสริมได้นะทุกคนถ้าปักสินค้านี้ไว้ที่ตะกร้าที่ช่องตัวเองนะครับก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชิ้นที่ขายได้นะทุกคนสามารถทำคลิปและหารายได้ได้นะครับถ้าคลิป mass นะทุกคนนะผมบอกเลยว่ามีเงินซื้อขนมเติมเกมแน่นอนได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะมากๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนมาแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะที่ตะกร้านะฮะหรือว่าลิงก์ใต้คลิปนั่นเองเอามาดูเกมที่สองกันทุกคนนะตอนนี้ก็ กำลังเข้าวงนะครับทางด้านของ
เอาแล้วดับเบิลยูเคกำลังจะเจอกับ
ดับเบิลยูเคโอ้โหข้างหน้า
ทางของ เอ็ม จี
สองสามตีเลย
กดมาก่อนวูคอง
แล้ววูคอง
เจอมิสไซล็อกออนไว้ส่วนตัวหน้าเข้าทำมาขับรถมาไฟนอล
เจอโดน ถอย น้องไอรินทิมไฟนอลคาราเมล พี่เมลว่าไง
เค พีจีครับจบอันดับที่แปดไปโดยฟองเบียร์จากทางด้านของ Attack All Around แล้วก็ขับรถหนีกดไป
โอ้ข้างหน้ามี เอ็ม สิบเก้าด้วย อุ้ยเขา ขับรถถอยครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า damage เอเอ
ขอไปหนึ่งเม็ด ขอไปอีกเม็ดหนึ่ง
ครับน็อกดาวน์จูแปดห้ามอตตี้น็อกดาวน์
มีกระโดดยิง
เอ เอ
เซตระเบิดไป จังหวะนี้
เอเอ ครับจบอันดับที่เจ็ดไปเหมือนกันนะ
บับ บับไหม บับไหมบึ้มไหมบึ้ม
ยิงไปไฟนอลเก็บนนนะจ๊ะ
คาราเมลเอาไปหนึ่ง สวยๆวูคองยิงฟรี
วูคองเองสับอยู่สับอยู่วีวานน็อกดาวน์น้อง
วูคองยิงฟรี น้องไอรินน็อกดาวน์ไปก่อน
ไอริน
ไฟนอลเอาไปสอง
หยวนครับน็อกดาวน์ไฟนอลอีกโปเตโต้น็อกดาวน์พูดพูด
อ้าวชิบหายเหลือวูคองคนเดียวเฮ้ย เฮ้ยตีใหม่มา
กาตาลีเจน
ดูสเต็ป
เข้ามาแจมไฟ
จุกออกมาก่อน
กาโร่ครับเก็บน้องแท่งยาวมอตตี้ครับชุบจูนแปดห้า
เอาวะเอาวะพี่ดิวคนเดียว
แล้วเหลือโปเตโต้คนเดียว
แชมป์ได้มันก็เกินไป
โอ้แล้วออกมาอย่างนี้
เหลือหกทีมตอนเนี้ย
โอ้ แป๊บนึงนะ
เอาแล้วดิวเอาดิวเอาไปหนึ่งโอ้โห แล้วได้กับดักระเบิดมาด้วยชุบตัวเองอยู่
อืม
เฮ้ยเอาไปอีกหนึ่ง
เอาไม่พักเลยตอนนี้
โอ้โห
คว้าไปเสียไปสองครับคิตารีเจน
เอาดิววาร์ปกลับมามาปั่นป่วน
โอ้แล้วปิดวูคองจะปิดไม่ลงไปเลยนี่ครับน้องดาวโปเตโต้อย่างนี้ เอ็ม จี จบหก
แล้วดิวอยู่ไหนดิวอยู่ไหนมันยังไม่ตายเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเด็กไม่เห็นมันล้มอยู่นะ
ต่อหนึ่ง หาวูคองไม่เจอ
นี่มาเคาะหลังเขา
โอ้โหสมชื่อจริงๆการโร่แปดห้าครับเก็บทางของสแลมมีแล้วแฟดฟีดย้อยๆไป
โดนเซตระเบิดไปปุ๊บ วาร์ปกลับ เอ้าวาร์ปกลับมายิงข้างหลังโอ้โหนึกว่าผีเฮ้ย
แล้ววูคองเข้าหลังหยวนครับ คนเดียวทำพีทอีกแล้วแล้ววัดกลับมาใหม่เมโลดี้บอกฝั่งไหนวะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
โอ้โห หลอนหมดแล้วเนี่ยเจอไอ้ดิวอะ แม่วาร์ปไปวาร์ปมา
กลับบนลงปูครับเก็บทางของราเจน
ว่าไงพี่ดิวไหวไหมแค่นั้นแหละ สองหนึ่งเนี่ย
กลับมา
ไหวไหมเคาะไปเม็ดหนึ่งเมโลดี้เจ็บหนักเลือดเหลือร้อยเดียว
สกิดไปครึ่งหลอด
พันยาใหญ่อยู่ ดิวดิว
กาโร่ครับเกิดจะไม่ทัน
ดิวดิวตั้งไอ้บอยยังทันอยู่ขอเอาสวย
ยู เอ็ม จบอันดับที่ห้าแล้ววูคองเก็บเมโลดี้
น้องดาวไปหนึ่ง แล้วคนนี้เอาออกมาทำไมวงแรงมากเลยนะน้อง
ออนวันครับ
วงแรงวงแรง
ขนาดคนเดียวเอาไม่ลงครับ
โอ้โห
เป็นคิตารีเจนครับจบอันดับที่สี่
กูเจอผีดิวเข้าไป โอ้โหไม่กล้าเข้าวงเลย
เมซี่ยิงกดใส่หลังทางด้านของเจสเตอร์แล้วเหลือคนเดียวไป
เฮ้ยมีสิทธิ์แชมป์นะเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สามทีมตรงนี้ แต่แป๊บเก็บคนหนึ่ง
ทีมละหนึ่งคน
ดับเบิลยูเคหนึ่งคนแล้วตามด้วยทางของอีจอยหนึ่งคน
วูคองเข้ามาได้แล้วครับ วูคอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแชทเดี๋ยวดูแชทแชทน่าจะแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยใครวะทีมน้องใหม่หรือเปล่า เอาวะพี่ดิวว่าไงจะไหวไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย
เป็นเนซี่
เอาเจอกันแล้วข้างหน้าเจอกันแล้วเอาอย่างนี้สวยเลยสวยพี่ดิวเลย
เจอกับเจเตอร์ เป็นเจเตอร์ครับเก็บทางด้านของเนซี่
อุ้ยดึงหนึ่ง
one on one ครับ
เอาวะเอาวะ
ผู้ครองกับเจเตอร์
เฮ้ยมีสิทธิ์แชมป์นะไอ้ดิวนะ เคาะไปหนึ่งเม็ดไม่โดนกระโดดยิงกระโดดยิงไปหนึ่งเม็ดโดนไปหนึ่งเม็ด
กระโดดยิง กระโดดยิงอยู่ลบสิบสาม damage
ยังไงยังไงผิวผิว เสร็จระเบิดไป
เอสแปมไปหนึ่งลูก
ปึ๊บไม่โดน
อยู่พูดอยู่อีกร้อยห้าสิบ
โดนหนึ่งเม็ด
damage
ยังไงเจอกัน
แล้วม้วนโคโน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 
วัดกัน หน้าแต่ ไอ้วอลยังทันอยู่เฮ้ยมีนั่งย่อมีนั่งย่อเฮ้ยบอกอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอะไรอย่างเงี้ย
เอแต่ไปไม่ได้จะเป็นใครครับ
พยายามต้อนออกขวาอยู่ครับ
ดึงระยะ
เพื่อให้ศัตรูอยู่ด้านซ้ายมือแล้วเปิดโดนจังหวะ
กลับมาใหม่แล้วเปิด missile lock on
นี้ ทิ้งระยะนิดนึง
หวานเจี๊ยบ
ปึ๊บโอ้โหโดนดาวเลย
โอ้หวานเจี๊ยบอย่างที่บอก
แล้วเอ้าซ้ำดิเอ้าไม่ซ้ำด้วยโอ้โหมันอ่ะวูคองโอ้
โอ้โห แล้วรอลูกด้วยนะ ปักไม่ปักไม่ปักครับ
โอ้ร้อยเขาชุบ
ไม่ปัก
เจ้า damage เพิ่มว่างั้น
เรียบร้อยครับบูย่าในเกมที่สองครับเป็นทางด้านของดับเบิลยูเค
โอ้ยเกมนี้วูคอง the แบกสุดๆโอ้โห
แล้วเป็น double Booyah ด้วย
double booyah ด้วยทุกคนนะเดี๋ยวไปดูแชทกันทุกคนนะเจอลิงเข้าไปฮะไม่ใช่ฮะโอ้โหเจอลิงเข้าไปฮะไม่ใช่อะไรอย่างงี้เออวูคองใครว่าเล่นดีจัด <laughs> ชวีดากองดิวครับวันนี้ดิวครับดิวครับ <laughs> เล่นแบบนี้ไม่แข่งเลย <laughs> คนนี้อาจจะไม่รู้จริงๆนะคนนี้อาจจะไม่รู้จริงๆบางคนน้องๆ เอฟ ซี อาจจะรู้ พูดทำไมต่างชาติรู้หมดเอาคนนี้คนนี้คนนี้เขารู้พี่พี่มีไลฟ์ช่วงหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยพี่อาจจะเปลี่ยนชื่อแบบมาลงปั่นๆนะอะไรเงี้ยอ่าแล้วทุกคนมาเกมที่สามเลยแล้วกันนะ
ยูเคนะตันตัน
โอ้ยแฮมตันเจอกับเออีกแล้ว เอเอมาลงศักดิ์สิทธิ์เจอบ่อยเจอบ่อยมากไอเมืองแฮมตันยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วไงเออเอเอก็ต้องเอามาเอาเหรียญอยู่แล้วพี่ก็ต้องมาเอาเหรียญกัน อยู่ที่จังหวะถ้าแบบมัน
ส่งทางไหนลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับมีลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะห้องซ้อม
ไม่เจอกันก็โอเคโชคดีไปไม่ได้ fight จังหวะเข้าจังหวะออกมาเจอกันก็ต้อง fight กันไปตามเกม โอ้โห แฮมตันมันเป็นเล่นเป็นเมืองหลักไม่ได้นะเพราะว่ามันออกยาก
อุ้ย อุ้ย ไฟนอลไล่สกิดมา
เอาโหจริงยิงกันจนได้ครับอ่ะ มาดูช่วงนี้
ไป
ก็ fight ตรงนี้บ่อยนะห้องซ้อมก็มีผัดกันแพ้ผัดกันชนะบ้างนะกับเอเอช่วงนี้
สายเปิดไป ตัวทำงานหลุดเข้ามาไม่เจอใครพูดพูดครับน็อกดาวเอ
โอ้โหเอาวะน้องไอริน เด็กใหม่เด็กใหม่
ไฟนอล
นี่ใช้โดน อืม
กดใส่ฟองเบียร์ไปประมาณร้อยนิดๆเข้า follow shot ต่อแต่ยังไม่โดน
คาราเมล คาราเมลยังไง ยังดึง เชิงให้อยู่ พูดพูดวูคองวูคอง
อู้ อีวานครับเก็บวางพาพี่ปุนน็อกดาววูคอง
วูเอ้าวูคองโดน น้องปุนยิงดาว
ไฟนอลยังปิดตัวนี้ไม่ได้ครับ
ไฟนอล
พูดพูด
สวยพูดพูด
เก็บฟองเบียร์
สายฟ้า
น้องไอริน
น้องไอรินน้องไอรินอู้โดนเคาะดาว
โอ้เป็นตุนครับน็อกดาวน์น้องไอรินแต่ไฟนอลก็เทรดคืนไป
อู้ดาวสอง พูดพูดก็ดาวเหลือวูคองกับไฟนอลเอาไฟนอลเทรดมาได้หนึ่ง ชุบได้ด้วย สูสีสูสี คดีพลิกหรือเปล่า เกมนี้ อ้าวไอดิวอ้าวมันลุกมาได้ไงวะ
โรโต้ครับเก็บแรบบิท
มีคนชุบเหรอ
โอ้โหสลิงเข้าหลังมาลูดได้ไปครึ่งหลอด แล้วเป็นมิสไซครับจัดให้เก็บเลิฟเลิฟพี่ยก
อ้าวโอเค เอเอนะให้ชุบได้นะก็
เป็นผู้คองครับที่ทำได้ดีกว่านะได้ชัยไฟนี้ไปส่วน เอ เอ ครับสวนมาที่ทางของแท่น
เอชุบมาแฮมตันได้เหลือคนหนึ่ง
ออเมมโมรี่ครับเหลืออาบางพาบินมีการประทะไฟกับ เอ็มจี
ไฟกับไทย
เอ็ม จี เค พีได้ไปถึงแปด
ทีมใหญ่ทีไรใจสั่นทุกทีถ้าเป็นแข่งนะ
อีลิมแล้วนะทางด้านของโปเตโต้เอาไปสี่ครับอีวานเอาไปสองแล้วฟิกเซอร์ไปสอง
ตอนซ้อมยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
ราชัว
ถ้าเป็นในไทยเนี่ยถ้าเป็นรายการแข่งแบบ
อีลิม ได้เลเจนด์ครับได้ไปสี่อีลิม
แล้วเจอกันเองเนี่ยโอ้โหใจสั่นเลยตุบตับตุบตับ
จัดอะคาเดมี่เข้าแอมไฟครับ
มาแล้วครับมาแล้ววูคอง
ก็กินข้าวยังจัดดับเบิล
ตัดมากลางเกม
น็อกดาวไปแล้วเรียบร้อยเลยแล้วสแตนชัวจบอันดับที่เจ็ด
มาเกียร์เป็นแปดอีลิมนะตอนนี้นะทุกคนนะ
วูคองน็อกดาวเบคอนครับ
แล้ววูคองวูคองยังออนไฟ ปึ๊บ
เห็นเจเตอร์นอนอยู่เจเตอร์บอกจะคว้ารถ
โดนทุกเม็ด ไม่ตายโดนทุกเม็ด
จะคว้ารถจะคว้าไหมโดนครับเก็บกาโร่แปดห้า
ข้างบนยังไง ดาวไหม
กดขึ้นไปไฟนอลน็อกดาวจูนแปดห้า
ดาว ปึ๊บ สับมันไม่ขัดลำกล้องเลยว่ะ
แล้วเป็นทางของ เอ็ม จี ครับกวาดไปเกลี้ยงเลย
ปั๊บหายหมดเลย น้องไอรินจัดเขาให้แล้วเจ็บเจ็บดึงยังไงเจ็บสอง
แล้วสับอยู่ สับอยู่
ดาวไหมไม่ดาว ยังไงโอ้โหเราเล่นแล้วฮะว้าไปแล้วครับ
มีประตูวาร์ปไก่ไล่สุด
โอ้โหเอาสุดเกินนอกวงเลยเฮ้ย
ไก่ไล่สุดไก่ไล่สุดน้องไอรีนครับน็อกดาวน์ฟิกเซอร์
เฮ้ยเอ้ย เอาหมด เอา กระโดดยิงด้วยโอ้โหมันกระโดดยิง scope ด้วย
กระโดดเจาะ กระโดดเจาะกระโดดเจาะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โหดีดอก
โอ้โห
แต่วูของให้กลางอากาศ
กลางอากาศ
โอ้โห
เฮ้ย
เหลือจะเชื่อ
แม่งไม่ใช่มนุษย์แล้ว
ด้านใน
ไอ้ดิวนี่
ออเมมโมรี่
ตรงนี้กำลังนัวกันอยู่เฮ้ยมีสิทธิ์นะแชมป์ที่สามนะ
นิวคาบี้ครับน็อกดาวน์บางพาบินจนครับเก็บทางของซีริอูดแล้วโดนชนะครับ
มีสิทธิ์แชมป์ที่สามนะ
เพื่อนน็อกดาวน์นะ
เดี๋ยวบอกนะวันนี้ว่าห้าแชมป์เนี่ย ได้เลยเนี่ย
เป็นจัดอะคาเดมี่ครับจบห้าไปก่อน
อ้าวเหลือสี่ทีมแล้วตรงนี้ เราได้เปรียบนะตรงนี้เขายิงกันอยู่อะ และ reset ดีๆเนี่ยน่าจะน่าจะ
โรโต้ครับ
เข้าวงได้อยู่นะ
ดึงฟิกเซอร์ แล้วโผล่มาสามตัวคิตาดีเจจบสี่
อ้าวพูดพูด
โปเตโต้น็อกดาวน์และปิดไปแต่ถ้าเรา
เหมือนพูดพูดจะยิงไกลมาน็อกไปหนึ่ง
โดดจริงเทรดคืนมาแล้วแต่ซ้ำซ้ำไม่ได้ครับเป็นบูคองเหมาไปหมดเลย
โอ้โห เอาหมดเลยเอาวูคองอีกแล้ว โอ้โห
โอ้โห
เอาหมด
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหอย่างไงมันยิงแบบมันสับแล้วเล่นระยะประชิด
triple Booyah ผมบอกเลย
เป้งโอ้โห ก๊อตจิเจอก๊อตจิก๊อตจิเจอกันก๊อตจิเขียวก๊อตจิดำโอ้โห
มาแน่ถ้าไม่ไม่ว่า เอ็มจี จบสองครับสิบหก อีลิมไปแล้วเรียบร้อยครับ
สามโบย่านะทุกคน
เป็น triple Booyah ของ
เฮ้ยน้องไอริน เอ็ม วี พี ว่ะน้องใหม่ว่ะ
เค คิงครับเจอคอมเมมโมรี่แล้วเสียไปก่อนหนึ่งคนไฟนอลครับเก็บทางด้านของโดดิ้ง
มาดูต้นเกมครับ เกมที่สี่ มีต้นเกมกับทางด้านของคอมเมมโมรี่นะฮะ
แรบเบิต
ต้นเกมจะไหวไหมแค่นั้นแหละไฟนอลว่าไงไฟนอลขอเจ็บอ้าวน้องไอรินน้องใหม่เข้ามาปาดไว้ให้ฮะสวยเลย
โอ้เป็นน้องไอรีนครับเข้าด้านหลังครับเก็บกำบังพาคิน
อ้าวถือว่ามีสิทธิ์โอกาสชนะไฟนะเนี่ยเหลือสองคน
เหลือแค่สองคนแล้วคอมเมมโมรี่โปเตโต้ครับน็อกดาวน์โบ๊ทแปดห้า
เอาวะเอา ยังไงพูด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 ยังไงน้อง
โปเตโต้เก็บแสนนาอีเสียไปสองนะครับโดนนะครับเขียวหน้าของพัซเซิล
ต้นเกมต้องได้ต้นเกมต้องได้ ไปเก็บตัวทางด้านของแรบบิทก่อน แล้วน้องไอรินดาวโดนยิงจากด้านหลัง
สเกอร์ครับเก็บหน้าของน้องไอรีน
มาแล้วพูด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 โอ้ย
พูดกลับมาแสบจบสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับเก็บพูดพูด
พูดพูดโอ้ยใครจะเบอร์เซอร์เกอร์คมยังอ่ะ โอ้โหยิงนิดเดียวแบบเข้าหัวเต็มเม่งอย่าบอกนะจะเสียหมด
เอาแล้วได้
เขาเหลือหนึ่งแล้วอ๋อแต่ว่ายังชุบกันมาได้ครับ แต่ยังไงดียังไงดี
จะกลับมาก่อนเฮ้ย
และดิว
แวบๆเจสเตอร์ครับเก็บเมโลดี้
ยังไงครับ
เนสซี่ครับน็อกดาวเจสเตอร์
มาแล้ววูคองลิงมาแล้วฮะ ลิงกังมาแล้ว
โอตี้น็อกดาวหยวน
ยังไงครับแล้วโอ้โหดิวก็มีปืนพก อีกคนหนึ่งพูดพูดลงมาก็น่าจะไม่มีปืนนะ นี่พูดพูดมาแล้ว
วานครับเก็บปอโต้
พูดพูดมีแต่ปืนพก เสยหัวไปอู้ยังดีนะวูคองเข้ามาซ้อนทัน
พูดเข้ามาแต่ก็ไม่ไหวครับเป็นวูคองจัดให้ครับปิดทางของเขาไม่ได้จบสิบเอ็ดแล้วกีตาดีเจเอ็กจบที่สิบครับตามไปท้ากันมานะส่วนปอโต้ยังไม่ได้มีของอะไรเลย
เฮ้ยเอาวะเกือบเกือบเกือบเหมือนกันนะ เอาเหมือนจะมีไฟต่อเนื่องนะวูคองมาแล้วครับ ระวังโดนเม็ดเดียวนะอืมโดนเคาะไป ปางตาย
โอ้โหใช้ไปบอดี้หนีบมาอีก
แล้ว จัดตรงนี้ก็มีด้วยเอาสองตี้เลยตรงนี้
กาโร่ครับน็อกดาวปอโต้
เอนจอยต้องออกไปก่อน
เนสซี่
โอ้โห
เจอจูนแปดห้าน็อกดาว
สามตีตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันนะว่า เจ้าอยู่ไหมทางด้านของเอ้า
อุ้ยคุณพูดครับน็อกดาวทางของจูน
พูดพูด นกดาวนกจูนไปได้ฮะ แต่ว่าน่าจะชุบกันได้นะ
เสียไปสองน็อกดาวยังดีนะที่เจสเตอร์ไม่ได้มาด้วยครับ
เอายังไงวะตรงนี้ ตรงนี้ว่าไงวูคองมาแล้วตรงไหนมี
เห็นอยู่กาโร่
มี ตรงไหนก็ทะเลาะกันตรงนั้นมีวูคอง วูคองใส่อย่างเดียวอ่ะตอนนี้ รู้ของมีหรือเปล่าเนี่ย เอาละสามสองครับไหวไหมครับตรงนี้บนบ้านสามคน พูดพูดสายฟ้ากับน้องดิว ว่าไงโดนโดนไปแล้ว ดิวเหมือนจะเคาะไอวอลนะตอนนี้ กำลังจะขึ้นมาแล้วโดนปืนระเบิดเข้าไปหกสิบหก damage เอ้า
โปเตโต้ครับเก็บทางของเจสเตอร์
ตรงนี้ว่าไงสามสองปึ๊บแล้ว
แล้วเข้าบอลลูต่อ
ปาด ปาดยังไงสองคนโอ้ย
ป่าเข้าป่าพูดพูดน็อกดาวกาโร่จูนครับชุบเจสเตอร์
โอ้พูดพูดให้เต็มเม่ง เอาว่ะเจ็บนะเจ็บนะหลังก็มาเหมือนกัน หลังก็มาเหมือนกัน แล้วดิวลงมาข้างล่างแล้วอุ้ยสวนเข้าหัว
ไฟนอลครับเก็บปอตี้ แล้วเป็นวูคองครับเก็บทางของจูนแปดห้าไป
โอ
ดับเบิลยู
้
เค ซัดไปแปดอีดิมแล้วเกมนี้
ดีนะพี่เมียวเข้ามาช่วยทัน
เอ็มจีเองครับได้มาหก
ไอ้นี้
อีดิมไหลมาที่ทางของต้นแม่น้ำครับทางของรัฐแตนชัวครับอยู่ที่ทางของโอเชียนวิว
เอาว่าเอาว่าเอาว่ามีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะสี่แชมป์สี่แชมป์สี่แชมป์
รัฐอาคาเดมี่
อ่าเหมือนวูคองจะเจอไฟกับเอ็มจี
วิ มาแล้วทามมิ่งนี้
โอ้โหหนัวจัดตรงนี้โอ้ย
น้องไอรีนครับโดนสโมกไล่น็อกไปแล้ว
โอ้ใบกันสะบันยังไงพูดพูดโดดลงมาก่อน
พูดพูดเองลงไปด้านล่างครับ
แล้วโดนไล่ครับพูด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 ยื้อ
แล้วฟิกเซอร์กับอีวานตามอยู่
ยื้อให้เพื่อนอยู่
ไฟนอลวาร์ปหนีคนวาร์ปตาม
แล้วดิวออกไปก่อนนะตอนนี้
วูคองน็อกดาวน์โอ้โห
ไฟนอล
double knockdown โดยวูคอง
ไอ้ดิวยิงไกลน็อกดาวน์สองคนนะตอนนี้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ฮะเหมือน
เก็บอีวานกับฟิกเซอร์โปเตโต้เข้ามา ครบเลย แต่โดเองครับก็ไปน็อกดาวน์ทางของไฟนอลได้
สายฟ้าจะ ต้องพันยาด้วยแล้วคาราเมลตายไปก่อน
แล้วระเบิดกัดก่อนจ่ายมา
เจอน้องดน
สองลูกพูดพูด
สองคนนะพูดพูดกับดิว
ชาร์จมา
ยังไงครับ ยังไงครับอุ้ยเจ็บ
ไปสองต่อสองนะระหว่าง
โดนเจ็บ
วาย เค กับทางด้านของเอ็มจี
ไอดิวไม่พันยาด้วย
แล้วกดไปหกสิบสอง damage
โดดโอ้โหโดดไปโดนตัวล้มแล้วดิวโดดลงมา พูดพูดซ้ำให้พี่ดิวไปสองคนแล้วเดินไปไม่เห็นอย่างนี้โอ้โห
พูดพูดโดนโปเตโต้น็อกดาวตุส่วนโดนเองครับไปเจอทางด้านของวูคองล้วงมาเหมือนกันกลับมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
หัวแตกเอาแล้วดิววีน็อกทางด้านของดนได้ เฮ้ย เก็บไปสามคนแล้วนะไอ้ดิวอะตอนเนี้ย
อยู่ใครจะไประหว่างทางว่างของดับเบิลยูเคกับ
เอาว่าเจอกับโปเตโต้
เอ็ม จี
โปเตโต้ดิวจะเก็บสี่หรือเปล่า
แนบมาหาวูคอง วาร์ปหนีออกมา
วาร์ปออกมา โดนไล่แน่
หาอยู่รู้สึกว่าเขาวาร์ปตาม
เขาเขาไล่เขาไล่แล้วอุ้ยเคาะไปเม็ดหนึ่งโดนไหม
แล้วกระโดดยิง เข้าหรือยังจ้าเก็บปอโต้
แล้ววาร์ปกลับมาเฮ้ยมันผีชัด
กระโดดยิง
โอ้โอ้โหวางแผนไว้
กับระเบิดทำงานขาดเม็ดเดียว
เป็นไปตามที่คิดแต่ยิงไม่โดนโอ้โดนกับระเบิดเกือบตายนะทางด้านของโปเตโต้แล้วดิว ดิวว่าไง ปาระเบิดไปปึ๊บปึ๊บวาร์ปหนีกลับมาอีกทีนึงนึกว่าผี
ระโบะไปหนึ่งดอก
ยังไงครับ เปิดโดน
ทีรู้ครับเก็บนิวตัน
เปิดโดนศึก ศึก one on one โดนไปหนึ่งเม็ดอุ้ยโอ้โหเกือบ
แล้ววาร์ป มาโดนไปร้อยห้าสิบโดนทุกดอกเหมือนเดิม
เกือบยังไงดิว
โอ้สลัดดอกตกโอ้เรียบร้อย
เอ้า เอ้าโอ้โห เลือดเหลือสองโอ้โหมันรอดได้กันวะ
วูคองครับเก็บโปเตโต้แต่ก็ตาย
อู้ยังดีที่มีเข็มนะเอ้ย
รอดหรือเปล่า
โอ้เก็บ เอ็ม จี สี่คนเลยชิบหายแล้ว
รอดเปล่าวะรอดอย่างเงี้ยวูคองน็อกดาวน์ซีอูด
เอายังไงครับดิวชุบเพื่อนมาได้สี่คนนะตอนนี้ลุมฮะลุม
พยายมครับ
รุมระยำตำบอล
ล็อกตัวละครลับ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันทำมาหากิน
แล้วเจาะกลับมาสามคนจะปิดนิวคามิรู้ว่าตัวนี้เป็นตัวสไนแล้วต่อหัวขึ้นมาเป็นพูดพูดครับน็อกดาวน์นิวคามิแล้วแซนตัวจบห้า
เจาะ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  โอ้โหต่อหัวเข้ามายิงเลย โอ้ ชุบเพื่อนมาได้หมดเลยว่ะพี่ดิวแบกจัดเกมนี้
แล้วตอนเช็ค
อ่ะ
จะ
โอ้ย
เจอกดไปร้อยห้าสิบ damage แล้วกระโดดยิงมาอีกเก็บไอจ้า
เฮ้ยยังไงดิว โอ้ย โอ้โห ไม่ใช่มนุษย์ กูคอง
How to เล่นยังไงหนึ่งคนให้เหมือนเล่นสี่คน
โอ้โห แม่งเอ้ย
ไฟนอลลูดด้านหลังเก็บกินข้าวอย่าง
สวยไฟนอลยิงน็อกดาวน์ได้หนึ่งเอาสิบเก้าอีลิมไปแล้วตอนนี้
ยี่สิบอีลิมไปแล้ว
ยี่สิบแล้ว
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้โห ทางภาคบอกพระเจ้ากล้วยกล้วยทอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอามามีสิทธิ์โบย่าเนี่ยสี่คนครบโดนเต็มคาราเบลเลยแล้ววูคองขึ้นมาโอ้โหเอาเข้าหัว
ขอครับขึ้นมาด้านบน น็อกดาวเกอร์ก๊อต
โอ้โหเอาดีหมดเลย
ไม่ ไม่อยู่นะ
สอยก่อน
พยายม
คนเมื่อกี้อ้าวกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
ไปเพื่อน พูดพูดครับน็อกดาวโนลิมิตที่โดดลงไป
โอ้ ยิงเต็มเหม่งเลย ไปครับไปครับ โอ้โหข้างล่างรอดักวงไม่เข้านะโอ้โห
สแนปยิงโดนกดมาไฟนอลเก็บพยายม
แล้วเลือดเหลือหกโอ้โหเจอไฟนอลยิง ยังไง เหลือคนเดียวฮะเกอร์ก๊อตเจ็ดเจ็ดแล้ววูของเจาะอยู่เจาะอยู่ เจาะอยู่เลือดวงแรงมากเอาเรียบร้อยเลยโอ้โห
สองเรียบร้อยเค บีจี ครับจบสี่ซีรีส์ครับเก็บชนะของพูดพูด
ยังไงเหลือคนเดียวนะทางด้านของจัส เล่นไม่เล่นไม่เล่นนี่โอ้โหวงแรงนะ
ปิดประตูวาร์ปเข้ามาหลังหินเจอนิวตัน
วาร์ปเข้าวงมาแล้วเคลียร์ก่อนเลยเจอใครไม่รู้เจอ Enjoy
ปิดได้จบสองนะ
ซองชาร์จหนึ่งเม็ด
ถ้าปิดได้จบสองถอดเกาะไปแล้วแล้วเขาวาร์ปสวน
อ้าววาร์ปไปไหน วาร์ปออกนอกวงเอาเอาโห
ตั้งกับระเบิดแล้วเป็นซีริอูดครับปิดดีจอยจบสาม
เหมือนวาร์ปไปตายนอกวงหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
สองหนึ่ง
สามคน
ยู เค บูยาที่สี่แล้วเป็นจาคามี่นับหนึ่ง
เอาสองหนึ่งเอาสองหนึ่ง เอาเจอใบไปหนึ่งอ่าเล่นยากนะเซริอุส ยังไง
ของไม่อำนวยเท่าไหร่ครับซีริอุส แต่ไอวอลห้าลูกครับ
ไฟนอลปาระเบิดมาโอ้โหปาอย่างแม่นเหลือสี่สิบ
แล้วเนจากไฟนอลลูกนี้
โอ้โหเอาอะไรไปรอดเลยจังหวะนี้
ลงแรงจัดๆขึ้นมาปุ๊บ
ยิงขาหรือเปล่า
เท้ามันโบกตีน่องหรือเปล่าตีน่องหรือเปล่าตรงนี้เรียบร้อยเลยไฟนอลครับเก็บทางด้าน
เรียบร้อย โอ้ สี่โบย่าจนได้แล้วตรงนี้ครับ
เป็นบูย่าที่สี่
ไปดูแชทกันหน่อยทุกคนนะทุกคนมาดูแชทกันนะคนที่บอกว่าอะไรอะวูคองเอาหมด วูคองเก็บหมดว่างั้นยอมมันจริงๆ เกินวูคอง คนที่บอกสี่โบย่าแล้ว วูคองมันเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ประมาณนี้ทุกคนนะแชท
ฟอนต์
เอามาดูเกมที่ห้าครับเกมสุดท้ายนะฮะห้องซ้อมจะมีห้าเกมนะ ถ้าเกมนี้ได้โบย่านี่โอ้โห ถือว่าปิดโบย่าห้าเกมได้เลย
เห็นตัวซ้าย ถอดไปห้าสิบ
เอเอเหลือสองคนนะอันนี้
ลงไปกินข้าวยังจ้าครับน็อกดาวน์ดนนะจ๊ะ
วงก็ใกล้จะจบแล้วด้วย ยังอยู่กันครบทางด้านของดับเบิลยู
เอ็ม จี ครับจบเจ็ดวูคอง
เคเอาวูคองไปยิงใครมาไม่รู้ไอ้หนึ่ง โอ้ยไปสิบสามอีลิมแล้วตอนนี้
เพื่อนมาเคลียร์ตัวล่าง
ผมไม่รู้ ไปเอาอีลิมมาจากไหนแล้วตอนนี้นะ ไฟนอลพยายามไล่กับเลิฟเลิฟพี่หยกอยู่ เอาพูดพูดเอาได้ครับ
คุณพูดครับเก็บเลิฟเลิฟพี่หยก สิบสี่อีลิม
เอาละเอาละมีแววเนี่ยมีแววเนี่ยมีแววห้าแชมป์มั้ยเนี่ย
เจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้จัดอาคารนี้โอ้โหจัดก็สิบหกอีลิมไปนะ
ตัวนี้ชุบได้ครบ
เอเอห้าสิบห้าอีลิมชุบกันมาได้หมดครับตอนนี้ อุ้ย
วาวกลับมาเจอปอโต้ขาดเม็ดเดียวซีริอูดเอาให้ครับไปเก็บทางของปอโต้
อุ้ยน้องปูน อ้าวไปโดนทางด้านของเซอร์ริอุสข้างหน้าครับ
น้องไอรีนครับเก็บทางของนิวตันน็อกดาวน์ วูคองเก็บทางของเนสซี่แล้วเรียบร้อยอีจอยจบหก
โอ้โหนัวหมดเลยตอนนี้แล้ววูคองไปยิงหัวใครมาไม่รู้น่ะ
แต่ละคาร์มี่วาร์ปมาตามไล่เช็คหาอยู่เห็นคิวอยู่ในห้อง
น้องปุ่น เปิดโดนฮิวโอ้โหสองคนไม่ไหวแล้วตรงนี้โดนลุม
และเป็นซีอูเก็บทางด้าน ไปคอมเบียเก็บนิวคามิ
ทุบเองโอ้โหไม่ทันนะตรงนี้ครับ แล้วเนี่ยไฟแบบนี้นะวูคองเข้ามาแจมแล้วครับพูดพูดเอาไปหนึ่ง
พูดพูดครับน็อกดาวไอจ้า
แล้วไล่ต่อ แล้วเข้ามาชาร์จแล้ววาร์ปหนีได้
ชาร์จ
ชุบได้ไหมเนี่ยชุบได้นะตอนนี้ เอเอยังยังไม่จบนะยังเอยังอยู่ เหลือสองคนนะตอนนี้ พูดพูดพยายามเจาะไอ้วอลอยู่พูดพูดนี่น้องสายฟ้านะย้ำอีกรอบ <laughs> แล้ววูคองอยู่หลังคาตรงนี้ครับ ทำอะไร วูคองทำอะไรวาร์ปลงมายิงอย่างนี้แล้วยังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย จังหวะวาร์ปสวนกันพอดี
ปึ๊บแล้ววาร์ปกลับโอ้โหเอาแล้วเพื่อนเอามีคนวาร์ปกลับตามมาอีกโอ้โหเขาบอกว่าไอ้นี่มันแสบเกินต้องเอามันก่อน
ยังดีนะวูคองวาร์ปสวนออกมาแต่ที่อูดวาร์ปตามน็อกดาวน์ ไปสามเก็บออกไปยี่สิบอี
<laughs> โดนนะทางด้านของดิว
จาราคามี่
โอ้ยวูคองตายไปแล้วอันนี้ครับ
อ้าวยัง เอ้าแล้วไม่เห็น ตัวออกมาก็ยังไม่เห็น
เอาเหมือนชุบได้ครับ น้องไอรินชุบวูคองมาได้ครับ
แล้วเห็นตัวนี้เห็นตัวนี้จากเอ
เอาวะกินข้าวยัง <laughs> ชื่อชื่อ กินข้าวยัง
แล้วมาเดินกันต่อแล้วซินอูดเก็บเอ
โอ้โหนัวมากอุ้ยจัดยี่สิบคิวแล้ว
พูดครับน็อกดาร่างบอก
อ้าวแล้วใครพูดพูดไปจากไหนไม่รู้เอาไปสองเลย
ซีอูดกินข้าวยังอ่ะดับเบิลน็อกดาว
พูดพูด
เสียหายหลายแสนนะสำหรับจัดอะคาเดมี่
มันจะชุบกันได้แล้วเอเอเดี๋ยวคนเดียว
แล้วพี่หยกของคามิ
เรือพี่หยกสิบหกกิโลเมตรแล้วเนี่ยครับ เจอใครไม่รู้อุ้ยโดนวูคองมาจากไหน
แล้ว ไหนเป็นวูคองลงเก็บของที่เดิมเก็บแล้วพี่หยก
โอ้มาเข้าหลังเขาอีกแล้ว
กับที่ห้าไปด้วยส่วนซีเอสพีจบอันดับที่สี่
ยี่สิบสามอีลิมมาแล้วตอนนี้ครับ
วันนี้คามิอยู่ในสโคปของวูคอง
เอา โอ้โหยิงทะลุไอบอล
ร้อยวูคองเก็บนิวคาม
โอ้โหวูคองกูออนไฟเกินว่ะ
เอ อ ไฟนอลเอง
ไฟนอลไฟนอลไฟนอลให้เต็มแม่งโอ้โหสองชาร์จ
น็อกดาวไว้จ้า จัดอาคามีจบอันดับที่สามยี่ห้าอีลิมไปแล้ว
เอาว่ะ โอ้
ห้าบูย่าจะไปไหนไกล
มันเล่นช่วยกันเล่นเดี๋ยวมันใช้ชื่อนี้มันเล่นตึงว่ะทุกคนเอ้ย
ไม่บอกก็รู้อย่างนี้
สงสัยต้องใช้ชื่อนี้ยาวๆแล้วในห้องซ้อมเนี่ย <laughs> เอาละฮะยังไงเหลือคนเดียว เหลือคนเดียวโอ้ยห้าโบย่าว่ะวันเนี้ยโอ้โห
ก็เรียบร้อยพูดพูดทำเอาให้เป็นห้าบูย่าติด
เฮ้ยเอาเกิน โอ้โห
ของ
วูของ เอ พี สิบคิว
วูฟคิง
โอ้ไปดูแชทกันหน่อยดูแชทกันหน่อย ไอ้เถียงกันอยู่ทุกคนดูเถียงกันอยู่นะตอนนี้ กูก็บอกว่าทีมน้องใหม่ <laughs> วันนี้บอก เอ ที อี กูบอกคนชื่ออาร์มนะ เอาทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วเปิดเผยทำไมครับงงเออบางคนก็อาจจะมีแบบเอ้ยอย่าพูดอะไรอย่างเงี้ย อ่า โอเคน้องๆไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องทะเลาะกันนะรู้เขารู้ก็ไม่เป็นไรไม่รู้ก็ถือว่าดีนะครับผม โอเคครับทุกคนก็ห้าเกมห้าบูย่าวูฟคิงได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คะแนนนะฮะถือว่า ห้องซ้อมวันนี้ ตึงเกินแต่ว่าทุกคนยังสรุปไม่ได้นะว่าตึงที่สุดหรือเปล่านะเพราะว่ายังไม่มี ซี จี กับบุรีรัมย์นะวันนี้เออเขาช่วงพักอยู่นะครับผมเออ เราก็แบบเออเราก็เราก็เลยอาจจะเล่นง่ายขึ้นอ่าอะไรประมาณนั้นก็มีทีมตึงมี เอ เอ เอ็ม จี ชัดอาคารนี่ยังเหลือไม่ไม่กี่ทีมอ่าคอเมมโมรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีมในลีกไม่ไม่กี่ทีมที่ลงซ้อมนะครับ ทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับห้องซ้อมถ้าเราอยากดูทุกวันดูได้ที่ช่องพี่เป๊ปออลลี่นะไม่ว่าจะเป็นแอปดำหรือแอปแดงนะครับฝากด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับ
อ่า ดีเควู